ความภาคภูมิใจของเจ้าหญิงเป็นเยี่ยงไร มาดูกันค่ะ ทุกคนจะต้องรู้สิ่งนี้ก่อนนะคะ ก็คือว่าความภาคภูมิใจจะเกิดขึ้นกับเจ้าหญิงได้นะเจ้าหญิงจะต้องรู้ตัวก่อนนะคะว่าเจ้าหญิงเกิดมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่พี่คะรับผิดชอบตัวเองได้เท่ากับรับผิดชอบโลกได้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วจงมั่นคงตั้งมั่นอยู่กับคุณงามความดีส่งออกแต่พลังงานดีๆเท่านั้นจะไม่ยอมเสียเวลาแค่เสี้ยววินาทีกับความรู้สึกไม่ดีต่างๆเด็ดขาดเพราะเป็นการทำลายโลก เรามาเพื่อยกโลกโอบอุ้มโลกใบนี้เท่านั้น ดังนั้นนะในแต่ละวันนะอยากให้ทุกคนนะมั่นคงตั้งใจตั้งมั่นส่งออกแต่พลังงานดีๆทำสิ่งดีๆกับทุกสิ่งเลยนะที่อยู่รอบตัวเราอย่างเช่น ช่วยจูงคนแก่ข้ามถนนเสียสละที่นั่งให้คนสูงวัยเด็กคนท้อง พูดแต่คำดีๆให้ตัวเองและคนอื่น ไม่ฝืนใจตัวเองทำร้ายจิตใจตัวเองทำร้ายจิตใจผู้อื่น เมื่อเราได้มีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆเราจงทำโดยที่เราไม่ต้องลังเลเป็นสิ่งที่เราไม่ลำบากใจไม่ฝืนใจตัวเองด้วยเตือนสติตัวเองไว้ตลอดเลยนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้มั่นคงอยู่กับคุณงามความดีทำแต่สิ่งดีๆรู้สึกแต่ดีๆเพื่อที่จะได้ส่งพลังงานดีๆให้โลกเท่านั้น แล้วพอก่อนนอนเราก็มาย้อนดูว่าวันนี้ฉันได้ทำสิ่งดีๆอะไรบ้างฉันภาคภูมิใจอะไรบ้างเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำสิ่งที่ไม่ดีจิตใต้สำนึกเขาจะไม่มีความภาคภูมิใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำสิ่งดีงามเราจะเกิดความภาคภูมิใจเราจะอนุญาตให้ตัวเราได้รับสิ่งดีงามต่างๆเพราะเราเกิดมาเพื่อเป็นเจ้าหญิงเพคะ